ใครที่กำลังมองหาบ้านที่อยู่กลางเมืองนะคะ วันนี้เราแนะนำที่นี่เลยค่ะ ถึงจะเป็นบ้านมือสองนะคะ แต่ว่าอยู่บนทำเลทองเลย ขับรถ สอง นาทีก็ถึงโรบินสันแล้ว บอกเลยว่าสะดวกสบายต่อการเดินทางมากเลยค่ะ เป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะคะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ เป็นหลังริมมีพื้นที่ข้างบ้านค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ต่อเติมไว้ให้แทบจะทุกอย่างแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงจอดรถ ครัวด้านหลังนะคะ และยังไม่พอค่ะ ใครที่มาซื้อหลังนี้นะคะ ถือว่าหิ้วกระเป๋าใบเดียวก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาแถมเฟอร์นิเจอร์ต่างๆให้ทั้งหมดในบ้านเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นห้องใหญ่นะคะ ก็จะมีระเบียงหน้าบ้านด้านบนด้วยนะคะ ห้องนี้บอกเลยว่ากว้างมากๆเลยค่ะ น่าอยู่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดระเบียงออกไปให้ดูนะคะ พอไปยืนอยู่หน้าระเบียงแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ มองออกไปถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นป้ายโรบินสันอยู่ไกลๆตรงนั้นเลยค่ะ ขับรถไปถึง สอง นาทีเท่านั้นเอง อันนี้จะเป็นโถงชั้นบนนะคะ และนี่จะเป็นห้องที่สองค่ะ สามารถดัดแปลงเป็นห้องนอนให้กับลูกๆที่บ้านไหนมีเด็กเล็กด้วยค่ะ อันนี้ห้องที่สามค่ะ แอร์เพิ่งจะติดให้ใหม่นะคะ สดๆร้อนๆเลย ห้องน้ำชั้นบนจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ